ตามโบราณราชประเพณี เมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้วจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระบรมราชินี ทั้งนี้สมเด็จพระบรมราชินี แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์มีรายพระนามดังนี้ สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่สอง สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรราชชายาในรัชกาลที่หก สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ในรัชกาลที่เจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในรัชกาลปัจจุบัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ